จ้า ชื่อจอยเด้อจ้า เป็นพนักงานประจำ เฮ็ดงานออฟฟิศมาประมาณ 10 กว่าปีแล้วจ้า ส่วนใหญ่ก็นั่งอยู่โต๊ะ บ่ค่อยได้ลุกไปเข้าห้องน้ำ บ่ค่อยได้ออกกำลังกายเนาะ รู้สึกว่าร่างกายเจ้าของอ่อนแอ แล้วก็มีอาการเจ็บตรงราวนม เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว อาหารประจำก็เป็นส้มตำ แล้วก็มันจะมีอาหารรสจัดก็คือตำบักหุ่ง ไก่ย่าง เราก็สิกินเหล้ากินเบียร์บ้างเล็กน้อย ของพวกเนี้ยกินสะสมไป รู้สึกว่าหลายปีเนาะ รู้สึกว่ามีอาการเจ็บๆ ตรงราวนม อันนี้ก็รู้สึกว่ามีไขมัน ขับถ่ายยาก เห็นในอินเทอร์เน็ต แล้วก็หมู่ก็เป็นคือกัน เขากินแล้วเขาว่าอาการมันดีขึ้น กินไปประมาณ 2 อาทิตย์ อาการเจ็บชายโครงอะมันดีขึ้น แล้วก็เวลาเฮาดื่ม เฮาสังสรรค์กับหมู่ ก่อนสังสรรค์เฮาสิกินเม็ดหนึ่ง ตื่นเช้ามาร่างกายเฮาสิบ่เพลีย สิบ่แฮงเร้า พอกินมาสักระยะหนึ่ง อ๋อ ตัวนี้แหละมันดี มันตอบโจทย์เฮา ไขมันก็บ่มี ขับถ่ายก็ง่าย เฮ็ดให้สุขภาพเฮาดีขึ้น เคยกินอาหารเสริมมาหลายยี่ห้อ แต่ว่าก็บ่ค่อยเห็นผล ก็เลยมาลองตัวนี้ ก็เลยว่า อ๋อ ตัวนี้แหละมันตัวสุดท้ายแหละที่เฮาจะต้องกิน เพราะว่ากินเหล้าหลายเนาะ มันแฮง มันเมื่อย เฮ็ดให้สุขภาพเฮาแย่ลง ตอนเฮาเฮ็ดงานมันสิมีอาการจุกเสียด แน่นหน้าท้อง เฮ็ดให้เฮาเฮ็ดงานบ่มีประสิทธิภาพ เกือบตกงาน เกือบโดนไล่ออกจากงาน กะคนใดที่มีอาการเจ็บชายโครง จุกเสียด ไขมัน หรือว่าปาร์ตี้สังสรรค์ อยากให้แนะนำเป็นผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยค่ะ D-Liverean คอมเพล็กซ์ อันนี้ช่วยได้แน่นอน